ห้า ขั้นตอนนะครับที่ผมแนะนำให้ท่านทำตามนี้เลยนะครับในช่วงเย็นนะครับแล้วท่านจะนอนหลับสนิทไปทั้งคืนรวมทั้งน้ำหนักลดลงไวแบบจี๊ดๆ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ห้า ขั้นตอนนะครับที่ผมแนะนำให้ท่านทำตามนี้เลยนะครับในช่วงเย็นนะครับแล้วท่านจะนอนหลับสนิทไปทั้งคืนรวมทั้งน้ำหนักลดลงไวแบบจี๊ดๆนั่นเองนะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ สาม นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมกันเลยครับสำหรับเรื่องของการนอนผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นปัญหาของคนมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามีปัญหาไม่มากก็น้อยล่ะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับและเรื่องของความอ้วนการลดน้ำหนักก็เป็นปัญหาไม่มากก็น้อยของคน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกันดังนั้นครับห้า step วันนี้ผมว่ามีประโยชน์แบบสุดๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเทคนิคนะครับส่วนหนึ่งในคลาส วี ไอ พี ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็น Healthy Keto Metabolic Flexibility Healthy ไอ เอฟ Master Class นะครับสำหรับท่านที่สนใจท่านสามารถแอดไปที่ ไลน์ at ดอกเตอร์ Top Store เพื่อขอราคาพิเศษนะครับเพราะว่าเดือนหน้าราคาจะขึ้นแล้วนะครับรีบนิดหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับ เรื่องของขั้นตอนนะครับผมบอกเลยครับว่าขั้นตอนของเราจะเริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับจนถึง สี่ทุ่มและควรจะทำตาม step ตามนี้เลยนะครับถ้าท่านข้ามไปหรือว่าทำไม่ครบผมบอกเลยครับว่าได้ผลน้อยมากๆนะครับ การหลับสนิทเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราทุกอย่างเนี่ยเรียกว่า perfect ครับชีวิตเริ่มต้นที่การนอนดีครับชีวิตที่ดีเมื่อท่านนอนดีท่านนอนไม่ดีชีวิตไม่มีทางดีจำคำนี้ไปเลยนะครับโอเคครับฮอร์โมนอะไรที่สำคัญบ้างเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น growth hormone นะครับฮอร์โมนเกี่ยวกับระบบเผาผลาญการเจริญเติบโตชะลอวัยนะครับคอร์ติซอลฮอร์โมนฮอร์โมนเครียดนะครับนอนไม่ดีหลั่งมากระบบเผาผลาญพังนะครับเกอรินเลปตินฮอร์โมนฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนหิวนอนไม่ดีนะครับออกมามั่วซั่วหิวทั้งวันกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะครับอินซูลินนะครับถ้าเกิดนอนไม่ดีมีปัญหาแน่นอนอินซูลินถ้าเมื่อไหร่ก็ตามร่างกายเราดื้ออินซูลินนะครับเบาหวานถามหาระบบเผาผลาญพังชีวิตนี้ผอมยากมากๆหุ่นดียากมากๆแล้วโรคเรื้อรังอื่นๆตามมาดังนั้นนะครับ step ที่หนึ่งเริ่มที่สี่โมงเย็นตั้งใจนะครับตั้งใจสี่โมงเย็นนะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งลงมาพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งลงมาครับเราจะลุยไปพร้อมกันนะครับสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับแนะนำนะครับให้ท่านออกไปโดนแดด สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับแค่เดินจำไว้นะครับแค่เดินไม่จำเป็นต้องวิ่งนะครับใครอยากวิ่งไม่ห้ามแต่แค่เดินก็เหลือเฟือนะครับโดนแดด สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีไม่ ทาครีมกันแดดโอเคถ้าจะทาทาแค่หน้าแค่คอตัวขอให้โดนแดดเต็มๆกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นอย่างนี้ยิ่งดีนะครับได้เยอะนะครับ ตอนที่ท่านโดนแดดเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้และ เขาเรียกว่าประโยชน์สุดๆยิ่งถ้าท่านเดินด้วยนะหนึ่งวิตามินดี สองความแข็งแรงของกระดูกนะครับสามอากาศบริสุทธิ์ซึ่งทุกอย่างจะทำให้ฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินเนี่ยมันไม่หลั่งในช่วงนี้และมันจะไปหลั่งเพิ่มแบบเยอะๆเลยในช่วง สามถึงสี่ ทุ่มจะทำให้ท่านนอนหลับได้ดีมากหลับได้ลึกมากชีวิตดีมากๆแล้วก็เผาผลาญไขมันได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับมาต่อในช่วงเวลาที่สอง step ที่สองบ้างอันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาก็คือช่วงที่เรารับประทานอาหารเย็นนั่นเองผมแนะนำว่าในช่วง สิบแปดถึงสิบเก้านาฬิกานี้ช่วงที่สองเนี่ยให้ท่านเพิ่มอาหารที่มีทริปโตแฟนสูงในมื้อเย็นซึ่งตัวทริปโตแฟนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของสารที่ชื่อว่าซีโรโทนินไอ้เจ้าซีโรโทนินนี่แหละตัวเจ๋งเลยทำให้ชีวิตท่านดีมากๆมีความสุขมากๆเป็นสารแห่งความสุขและทำให้ท่านหลับดีหลับนานหลับ คือสุดยอดแล้วกันเอางี้ แล้วคราวนี้อาหารอะไรที่มีทริปโตแฟนสูงผมแนะนำห้าอย่างง่ายๆแล้วกันหนึ่งไข่นะครับไข่ต้มไข่ลวกนะครับไข่ดาวไข่เจียวนะครับจัดไปนะครับพวกไข่ดาวไข่เจียวแนะนำน้ำมันธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากสัตว์น้ำมันหมูได้นะครับน้ำมันมะกอก extra virgin นะครับ ความร้อนต้องไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบนะไม่งั้นไม่ดีนะครับแล้วก็พวกน้ำมันมะพร้าวก็แนะนำเป็นสกัดเย็นนะครับโอเคลองดู นะครับเติมอาหารเข้าไปแต่ พวกอาหารพวกไข่เนื้อสัตว์ถั่วเปลือกแข็งชาเขียวดาร์กช็อกโกแลตนะห้าอย่างนะหนึ่งขอน้ำอีกทีนะครับหนึ่งไข่สองเนื้อสัตว์สามถั่วเปลือกแข็งสี่ชาเขียวห้าดาร์กช็อกโกแลตนะครับลองเอาไปทานกันดูสลับสลับกันทานนะครับเป็นสารที่เป็นอาหารที่มีทริปโตแฟนสูงนั่นเองนะครับมาต่อกันช่วงเวลาที่สามครับนั่นคือช่วงเวลาที่ สำคัญมากๆเขาเรียกว่าช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวของวันพรุ่งนี้ครับช่วงเวลานี้ใช้เวลานะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเวลา สิบเก้านาฬิกาก็คือทุ่มหนึ่งจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับการเตรียมตัวของวันพรุ่งนี้จะทำให้เราหมดความกังวลนะครับการเตรียมตัวของวันพรุ่งนี้เช่นอะไรบ้างเสื้อผ้าที่เราต้องใส่พรุ่งนี้เอกสารที่เราต้องเตรียมไปทำงานพรุ่งนี้หรืออะไรก็ตามทุกอย่างที่เราต้องเขาเรียกว่าที่เราเครียดกับมันตอนเช้าอ่ะเพราะว่าถ้าเราเตรียมของสำหรับวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลาเนี่ยหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเรียบร้อยแล้วอ่ะ ตอนตอนเข้านอนเราจะไม่เครียดจะไม่คิดถึงมันแล้วเราก็จะเข้านอนหลับได้ดีนะครับช่วงเวลาที่สามสำคัญมากนะครับคือช่วงของเวลาของการเตรียมตัวของวันพรุ่งนี้นะครับมาต่อกันช่วงเวลาที่สี่ครับอันนี้ก็สำคัญสุดๆครับช่วงเวลาที่สี่คือช่วงเวลาประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าดูแลร่างกาย ตนเองอย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นช่วงเวลาดูแลร่างกายตนเองอย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยทั้งวันผมแนะนำให้ท่านออกกำลังกายสักสิบห้านาทีโดยแนะนำเป็น weight training ซึ่งจะทำให้ระบบเผาผลาญของท่านเนี่ยดีมากๆนะครับและคงอยู่ตลอดไปเลยนะครับทั้งคืนนะครับซึ่ง weight training ไม่ต้องหนักหนาสาหัสอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นแบบอาจจะเป็น body weight นะครับวิดพื้นบ้างอะไรบ้างนะครับหรือว่ายกน้ำหนักสัก สามถึงห้า กิโลไม่ต้องหนักมากนะครับและการดูแลร่างกายต่อมาที่สำคัญที่สุดคือการอาบน้ำอุ่นก่อนเข้านอนครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านอาบน้ำอุ่นก่อนเข้านอนนะครับ ค่อนข้างไปทางร้อนนิดนึงเนี่ยร่างกายของท่านเนี่ยจะรับรู้ว่าเอ้ยอีกเดี๋ยวจะเข้านอนและลดอุณหภูมิภายในร่างกายตัวของเราลงนะครับเราจะหลับได้ลึกหลับได้สบายหลับได้ดีขึ้นรวมทั้งระบบเผาผลาญของเราเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าดีด้วย stable ด้วยนะครับลองดูนะครับช่วงเวลาที่สี่ช่วงเวลาแห่งการดูแลร่างกายตนเองนะครับและช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับช่วงเวลาที่ห้าครับหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนชีวิตชั่วโมงนี้สำคัญจริงๆครับคือช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนจะตัดสินว่าชีวิตท่านจะดีหรือไม่ดีครับดังนั้นผมแนะนำให้ท่านตั้งนาฬิกาปลุกฟังชัดๆเลยนะครับผมแนะนำให้ท่านตั้งนาฬิกาปลุกตอนสามทุ่มนี่แหละครับเราจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกาปลุกที่ดีเอาไว้ปลุกท่านเพื่อเข้านอนให้ตรงเวลาส่วนเวลาตื่นของท่านเนี่ยร่างกายจะบอกท่านเองไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยถ้าท่านนอนได้ดีนะครับท่านจะตื่นเองที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับอย่างผมเนี่ยไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกมาน่าจะเข้าประมาณสักปีที่เก้าแล้วนะครับก็ตื่นตามเวลาปกติเลยนะครับแต่ตั้งนาฬิกาที่สามทุ่มเพื่อทำหนึ่งชั่วโมง สามทุ่มถึงสี่ทุ่มให้ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับสิ่งที่ควรทำนะครับแนะนำห้าอย่างนะครับหนึ่ง หน้าจอทุกอย่างเลิก no phone นะครับเอาออกไปเลยนะครับไปไกลๆอันที่สองลดอุณหภูมิห้องลงเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกเหมือนคล้ายๆภาวะจำศีลจะเข้านอนนะครับอันที่สามนะครับปิดไฟสีขาวเปิดไฟสีส้มไฟหัวเตียงเหมือนไฟโรงแรมอะนะครับประมาณ สามพัน เคลวินแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยเข้านอนหลับได้สนิทนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามันไม่กระตุ้นระบบประสาทในร่างกายนั่นเองนะครับก็ทำให้เราแบบเข้านอนได้ดีมากๆและอันที่สี่ครับแนะนำให้อ่านหนังสือสักประมาณสักแบบนิดๆหน่อยๆนะครับสักบทหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่ไม่ตื่นเต้นไม่แบบเขาเรียกไม่เร้าอารมณ์จนเกินไปและอันที่ห้าครับนั่นก็คือการทำโยคะยืดเหยียดนั่นเองนะครับก่อนเข้านอนสักประมาณสักสิบนาทีแบบนี้รับรองครับทั้งเรื่องของการเข้านอนนะครับทั้งเรื่องของการหลับลึกทั้งเรื่องของการเผาผลาญไขมันทั้งเรื่องของการลดน้ำหนักท่านได้ครบทุกอย่างครับลองเอาไปทำกันดูครับห้าขั้นตอนเปลี่ยนชีวิตท่านแน่นอนครับชีวิตที่ยอดเยี่ยมเริ่มต้นจากการนอนที่เยี่ยมยอดครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับห้าขั้นตอนนะครับช่วงเย็นนะครับที่จะทำให้ท่านหลับสนิททั้งคืนและน้ำหนักลดไวแบบสุดๆครับ ขั้นตอนทั้งห้าของเราเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับสำคัญมากๆเลยสำคัญมากๆเลยและต้องทำห้าขั้นตอนนี้เรียงกันไปไม่ควรข้ามนะครับและควรทำตามให้ครบครับขั้นตอนที่หนึ่งครับสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นแนะนำให้ท่านเดินโดนแดด สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีแค่เดินก็พอนะครับใครอยากวิ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับตามสะดวกนะครับช่วงนี้ท่านจะได้วิตามินดีจากแสงแดดได้ยอดเยี่ยมมากๆได้อากาศบริสุทธิ์ได้การออกกำลังกายแบบสบายๆรีแลกซ์ร่างกายทุกอย่างและจะเป็นช่วงเวลาที่เรากดเมลาโทนินให้ต่ำลงนะครับเพื่อให้เจ้าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยหลั่งออกมาในช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มจะทำให้ท่านเข้านอนได้ดีนั่นเองนะครับช่วงเวลาที่สองหรือ step ที่สองนั่นก็คือเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นช่วงรับประทานอาหารเย็นผมแนะนำให้ท่านเพิ่มอาหารเย็นที่มีทริปโตแฟนนะครับลงไปในมื้อเย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตัวทริปโตแฟนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของเจ้าซีโรโทนินเป็นสารแห่งความสุขในชีวิตของเรานั่นเองนะครับอาหารที่ผมแนะนำห้าอย่างนะครับ หนึ่ง ไข่ สอง เนื้อสัตว์ สาม ถั่วเปลือกแข็งสี่ ชาเขียวและ ห้า ดาร์กช็อกโกแลตที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีครับสลับสลับกันทานนะครับไม่ใช่ทานมื้อเดียวใส่ไปทุกอย่างนะครับมาต่อกันที่ step ที่สามครับก็คือช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาคือช่วงเวลาของการเตรียมตัวของวันพรุ่งนี้นะครับท่านต้องใช้ของอะไรนะครับต้องแต่งตัวอะไรต้องกระเป๋าต้องใส่อะไรนะครับเครื่องสำอางอุ่นเยอะแยะไปหมดท่านเตรียมตัวช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบนาฬิกาแบบนี้สุดยอดครับท่านจะนอนหลับได้โดยไม่กังวลนะครับแบบนี้สำคัญมากๆนะครับมาต่อ step ที่สี่ครับช่วงเวลานะครับ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นช่วงเวลาดูแลร่างกายตนเองนะครับใครยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับผมแนะนำให้ออกกำลังกาย weight training ช่วงนี้สัก สิบห้า นาทีแบบเบาๆนะครับไม่ต้องหักโหมมากจะทำให้ระบบเผาผลาญของท่านดีมากในช่วงที่ท่านนอนหลับ ต่อมาครับอันที่สองครับก็คือแนะนำให้ท่านอาบน้ำอุ่นก่อนเข้านอนจะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเข้านอนได้อย่างสบายสุดๆน้ำอุ่นนะครับเพราะน้ำเย็นจะกระตุ้นให้ท่านแบบสดชื่นตื่นเราแนะนำตอนเช้าถ้าน้ำอุ่นเราแนะนำก่อนนอนนะครับมาต่อกันที่ขั้นตอนที่ห้าครับขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดห้ามข้ามเด็ดขาดเพราะมันคือหนึ่งชั่วโมงที่จะเปลี่ยนชีวิตท่าน ชั่วโมงที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ สามทุ่มถึงสี่ทุ่ม หนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนนะครับผมแนะนำให้ท่านตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานี่แหละเพื่อจะทำหนึ่งชั่วโมงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมหนึ่งชั่วโมงนี้ครับให้ท่านเอาโทรศัพท์ออกไปจากห้องให้ท่านเลิกดูทีวีให้ท่านลดอุณหภูมิห้องลงนะครับแล้วให้ท่านปรับไฟในห้องเป็นสีส้มนะครับปิดไฟสีขาวเพราะมันจะกระตุ้นทำให้ท่านนอนหลับได้ไม่ดี ต่อมาครับแนะนำให้ท่านอ่านหนังสือที่เรียกว่ากลุ่มแบบ non fiction ไม่ตื่นเต้นไม่รู้สึกแบบเอออยากอ่านต่อมากจนเกินไปแบบซีรีส์อะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ท่านนอนหลับได้ดีและสุดท้ายครับโยคะยืดเหยียดครับลองดูครับห้า step ห้าขั้นตอนนี้ผมมั่นใจว่าจะทำให้ท่านการนอนของท่านดีขึ้นแบบอย่างคาดไม่ถึงแน่นอนครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย